สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาไขปัญหานะครับมี บางท่านนะครับสอบถามเข้ามาว่าเวลาเราพิมพ์นะครับหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยใน Google Sheet นะครับออนไลน์เนี่ยทำไมมันพิมพ์ไม่ได้นะครับพิมพ์แล้วได้แค่เก้าตัวนะครับได้แค่ตัวเลขเก้าตัวแล้วจะแก้อย่างไรในส่วนตัวศูนย์ที่เป็นตัวเลขศูนย์นำหน้าเนี่ยมันพิมพ์ไม่ได้นะครับมันหายไป ก็มีวิธีแก้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะ พาทำนะครับก็คือเริ่มจากเราก็เปิดนะครับ Google Chrome ขึ้นมานะครับ เข้าไปเปิดใน Google Drive ก็ได้นะครับหรือจะเปิดเลยก็ได้นะครับก็เปิด Google Sheet ขึ้นเลยก็ได้ผมเปิด Google Sheet ขึ้นมาเลยก็ได้นะครับเปิด Sheet ขึ้นมานะครับ เปิด Google Sheet ขึ้นมานะครับแล้วผมก็เพิ่ม Google Sheet เข้าไปนะครับ เป็น Google Sheet เปล่านะครับเป็นแบบนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อไว้สักหน่อยนึงนะครับอ่าการนะครับ การพิมพ์ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ใน Google Sheet นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับเราจะเป็นชื่อใช่ไหมครับเลขที่นะครับสมมุตินะครับ เลขที่นะครับตรงนี้เป็น ชื่อนามสกุล ตรงนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรและศัพท์แบบนี้นะครับ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะ ขอเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ ตัวใหญ่ๆกว่านี้สักหน่อยนึงนะครับสักประมาณนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับตรงที่เบอร์โทรศัพท์เนี่ยนะครับเราก็จะใส่ ใส่เบอร์เข้าไปเช่นของผมเนี่ยเลขที่หนึ่งนะครับ ชื่อนะครับ นายสมบัติ มั่นเรืองศรีนะครับ เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง สาม สี่ เจ็ด เจ็ด พอเรากด enter ไปปุ๊บเนี่ยนะครับศูนย์ข้างหน้าเนี่ยมันหายไปนะครับศูนย์ข้างหน้ามันหายไปทีนี้วิธีทำนะครับ บางคนก็หาเมนูไม่เจอนะครับมันจะ ค่อนข้างจะแตกต่างครับคลิกขวานะครับปกติแล้วก็คลิกขวานะครับถ้าเป็นในรูปแบบของ Excel ก็คลิกขวาแล้วมันก็จะมีจัดรูปแบบนะครับแต่อันนี้ไม่มีนะครับให้เรามาที่คำว่ารูปแบบด้านบนนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเมนูที่ห้าที่ชื่อว่ารูปแบบตรงนี้นะครับคลิกไปที่รูปแบบนะครับ อ่าพอเลือกไปที่รูปแบบแล้วเลื่อนลงมาที่ตัวเลขครับ อ่าพอมาที่ตัวเลขเสร็จนะครับให้เราเลื่อนมาตัวสุดท้ายสุดเลยนะครับที่เขียนว่ารูปแบบอื่นๆนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็เลือกตัวที่สามนะครับจากทางขวาเนี่ยนะครับจากสกุลเงินอื่นๆรูปแบบวันที่และเวลาเพิ่มเติมอ่ารูปแบบตัวเลขที่กำหนดเองนะครับให้เรามาที่รูปแบบ ตัวเลขที่กำหนดเองตัวนี้นะครับอ่ามันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่าในช่องที่ ข้างบนสุดเนี่ยนะครับก็คือรูปแบบตัวเลขที่เราจะกำหนดเองอ่ากำหนดเองก็คือนะครับหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยมันมีสิบตัวนะครับมีสิบตัวนะครับเราก็จะใส่เลขศูนย์เข้าไปสิบตัวเลยนะครับอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะใส่ศูนย์เข้าไปสิบตัวนะครับที่เราพิมพ์เลขอะไรเข้าไปมันก็จะครบสิบตัวนะครับอ่าเสร็จแล้วกดคำว่าใช้นะครับอ่าเห็นไหมครับอ่าตรงนี้ก็จะขึ้นมานะครับ มีศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง สาม สี่ เจ็ด เจ็ดก็ครบสิบตัวนะครับส่วนตรงนี้นะครับเราก็เมื่อเราต้องการที่จะคัดลอกข้อมูลของคนอื่นๆนะครับเราก็คัดลอกลงมาแบบนี้นะครับมันก็จะได้ทั้งรูปแบบได้ทั้ง ตัวตัวเลือกตัวนี้นะครับตัวนี้ก็กดชิปค้างเอาไว้นะครับ อ่านะครับมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่ออ่าส่วนเบอร์โทรเนี่ยมันก็จะได้รูปแบบตามช่องแรกที่เราได้ออกแบบเอาไว้แล้วนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งบางท่านก็อาจจะยังไม่ค่อยชินกับในเรื่องของ Google Sheet นะครับ อ่าก็ค่อยๆศึกษากันไปนะครับอ่าผมก็ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับท่านนะครับก็คืออ่าก็แก้ปัญหาไปนะครับบางท่านก็ถามมานะครับผมก็ตอบปัญหาไปนะครับ แก้ได้บ้างไม่ได้บ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่พยายามจะแก้ให้ได้มากที่สุดนะครับเท่าที่มีปัญหานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับก็อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์และก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ